โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครทัตสึยะกันนั่นเองนะครับผมตัวละครนะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับผมที่สามารถอีโวนะครับผมเป็น 6 ดาวได้นะครับผมซึ่งของ EVO นะครับผมก็จะตามภาพนี้เลยนะครับผมก็จะใช้คิวนะครับผมเก็บคิวทั้งหมด 2,000 คิวนะครับผมแล้วก็ใช้ทางด้านของทัตสึยะ 5 ดาวนะครับผม 5 ตัว แล้วก็ใช้ sniper token นะครับผม 5 ชิ้นเนาะแล้วก็ทางด้านของ Dimple 1นะครับผมใช้ 3 ตัวนะครับผม Dimple นะครับสามารถหาได้จากตู้ G แล้วก็ story ของโลก 2 เลยนะครับผม โอเคนะครับผมของ EVO ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในทางด้านของ 5 ดาวกันก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งสำหรับวิธีการได้ตัวละครของทัตสึยะนะครับผมสามารถหาได้จากตู้ Y เลยนะครับผมล่าสุดที่มันเข้ามานะครับมันเข้าตู้ Y เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเข้าตู้ Z หรือเปล่านะครับ ก็รอดูนะครับผมคิดว่าน่าจะมีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ stat ของทัตสึยะกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครนี้นะครับไม่มีธาตุนะครับผมวางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ 4,000 นะครับผมโจมตีอยู่ที่ 5 วินะครับระยะ 50 Attack นะครับผม boost 10% นะครับผมไม่มี boost ตังนะครับตัวรับตัวนี้ โอเคนะครับผมสำหรับทัตสึยะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับทัตสึยะนะครับผมค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 400 เนาะนะครับนี่เลยเมื่อวางไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถือปืนด้วยนะครับตัวละครนี้ครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับ โอเคเหมือนเป็นการยิงปืนนะครับผมเป็นออร่าสีฟ้าๆนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมยิงเป็นแนวตรงอย่างนี้นะ โอเคประมาณนี้ อัพขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 1,600 นะครับ damage เพิ่มเป็น 12,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 3,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 24,000 นะครับผม ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 5,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 74,000 นะครับผมระยะนะครับผมอยู่ที่ 65 นะครับผมแล้วก็มีท่าใหม่ โอเคนะครับผมเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่วงจะขยายใหญ่ขึ้นนะ โอเค พุ่งเข้าไปเหมือนทำอะไรสักอย่าง โอเคเหมือนเป็นการยิงนะครับโอเคดูอีกรอบ ดูไม่ทันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ปึ๊บโอเคเหมือนเป็นการยิงนะครับผมโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 8,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 140,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 14,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 260,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 80 โอเคตอนนี้ก็จะอัพตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตี Circle AOE เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค โอเคยิงไปเป็นแบบออร่านะครับเหมือนเป็นการควงปืนแล้วก็ยิงไปนะครับ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ระเบิด ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เหมือนไม่มีเสียงแอนิเมชันเอฟเฟกอะไรเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่านะโอเคครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 260,000 นะครับผมจะ buff ไปเลยนะปึ๊บ ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 910,000 นะครับผมโจมตี5วินะครับระยะ 96 โอเคตัวละครนี้สามารถวางได้มากกว่า 1 ตัวเนาะ นะครับผมสำหรับทัตสึยะ 5 ดาวนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู 6 ดาวกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับทัตสึยะ 5 ดาวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา EVO เป็น 6 ดาวกันเลยแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเอาตัวออกก่อนโอเคครับมาเดี๋ยวเรามา EVO ทัตสึยะกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับของก็ตามนี้เนาะโอเคนะครับผมเก็บคิว 2,000 นะครับผมทัตสึยะ 5 ตัวนะครับ snipe 5 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ Dimple 3 ตัวนะครับ EVO ได้เลย โอเคนะครับผมก็จะเป็นระดับ 6 ดาวนั่นเองนะครับผมเหมือนมันจะมี bug อะไรด้วยเนี่ย รู้สึกว่ามี 2 ตัวนะครับผมอันนี้ โอเคนะครับสำหรับทัศยะ 6 ดาวนะครับผมโอเคเอาขึ้นไหลเลยนะครับ นี่นะก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะครับผม โอเคแต่ทำไมตัวมันยืนตรงแปลกๆฮะ ตัวมันยืนตรงมากเลยอะโอเคนะครับผมสำหรับทัศยะ 6 ดาวนะครับผมโอเคเรามาดูที่ stat กันก่อนเลยนะครับผมตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มีธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็มี skill กดนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 นะครับผมโจมตีนะครับอยู่ที่ 5 วินะครับผมระยะ 50 ตัวนี้ครับ boost attack อยู่ที่ 15% นะครับผมไม่มี boost ตังนะครับโอเคสำหรับทัศยะ 6 ดาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 850 นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมเมื่อวางไปนะครับผมก็จะมี 2 ตัวโผล่มาอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคสามารถวางได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้วางแล้วก็ไม่สามารถขายได้นะครับผมโอเค นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันก่อนเลยดีกว่านะครับอ๋อผมเพิ่งเห็นนะครับผมเมื่อวางไปนะครับผมตัวนี้ก็จะตีแอร์เลยนะการโจมตีนะครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมวงก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ โอเค ปล่อยเป็นพลังอะไรสักอย่างนึงนะครับผมตัวผู้หญิงปล่อยไปนะครับ ปึ๊บนี่ เป็นพลังอะไรสักอย่างนะครับปล่อยไปแล้วก็ระเบิดเนาะ โอเคครับอัพขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่ 2,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 68,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 3,200 นะครับ damage เพิ่มเป็น 140,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 65 โอเคก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงโคนนะครับผมนี่เลยแต่ตัวมันเหมือนหัวมันทิ่มลงยังไงไม่รู้นะครับเนี่ยเห็นไหมโอเค เหมือนเป็นการปล่อยเป็นแนวตรงไปนะครับปล่อยเป็นอะไรไม่รู้ โอเคเหมือนตัวมันยังไม่เสร็จยังไงไม่รู้นะครับผมเหมือนมันไม่ค่อยมีท่าแอนิเมชันอะไรเลยนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 12,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 340,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 26,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 970,000 นะครับผมโจมตีนะครับเพิ่มเป็น 6 วินะครับระยะเพิ่มเป็น 80 โอเคจะตีเป็น Full AOE ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับเหมือนมีตัวเลขขึ้นนะครับผมแล้วก็ระเบิด ดูใหม่อีกรอบครับ นี่ครับเป็นตัวเลขนะแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 310,000 นะครับผมก็ damage นะครับเพิ่มเป็น 6,800,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ damage เพิ่มเป็น 41 ล้านนะครับโอเคตอนนี้ก็อัพตัดแล้วนะครับผมแล้วก็มี skill กดด้วยนะครับโอเคแอนิเมชันเปลี่ยนไปหรือเปล่าแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเนาะโอเคครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า skill กดทำอะไรได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่า skill กดมันทำอะไรได้นะ โอเคครับตอนนี้ผมเสกมอนมาแล้วนะครับผมเลือดอยู่ที่460 ล้านนะครับผมจะลองกดไปเลยนะปึ๊บ อ๋อเป็นการเพิ่มเลือดบ้านอย่างเดียวนะ หรือเปล่า นี่ครับผมเพิ่มมาเป็น 750 ล้านนะครับผมนี่เลยเพิ่มเลือดบ้านมาเนาะ skill นี้น่าจะเพิ่มแค่เลือดบ้านนะครับผมไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวละครหรือว่าไม่น่าสามารถลดเลือดมอนอะไรเนาะถ้าผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องของ skill เนาะแต่มันเพิ่มเลือดบ้านนะครับผมเป็น 750 ล้านนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผม damage ตอนนี้อยู่ที่ 41 ล้านนะครับผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บ ตอนนี้นะครับผม damage อยู่ที่ 144 ล้านนะครับผมโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับระยะ 96 นะครับผม โอเคนะครับสำหรับทัตสึยะ 6 ดาวก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ